วิญญาณเฮี้ยนในโรงพยาบาล สวัสดีครับพี่ๆทีมงานแถวนี้ผีดุ วันนี้ผมมีเรื่องราวสุดหลอนที่หลอนแบบสุดๆที่มันเกิดขึ้นกับผมและเพื่อนมาเล่าให้ฟังครับ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นตอนที่พวกเราประสบอุบัติเหตุ และต้องมาพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแต่ผมจะไม่ขอเอ่ยชื่อโรงพยาบาลนะครับ เพราะผมไม่อยากจะมีปัญหาดราม่าตามมาทีหลัง ว่าแล้วก็ลองมาฟังกันดูเลยครับ เมื่อประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผมกับเพื่อนประสบอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์แถวแถวถนนพระรามหก วันนั้นเป็นวันที่ฝนตกหนักมากและถนนก็ลื่นมากเช่นกัน ในระหว่างที่เราสองคนกำลังเดินทางกลับบ้านด้วยกัน โดยมีผมเป็นคนขับและเพื่อนผมเป็นผู้นั่งซ้อนท้ายมาด้วย อยู่ๆฝนก็เทลงมาหนักมาก ซึ่งในขณะนั้นผมขับอยู่เลนกลางและก็เห็นแล้วว่าน่าจะฝ่าฝนไปต่อไม่ไหว ก็เลยเปิดไฟเลี้ยวและพยายามจะเปลี่ยนเลนมาด้านในเพื่อที่จะหาที่จอดรถหลบฝน แต่ตอนนั้นมันเป็นจังหวะต่อเนื่องที่รถคันหลังอาจจะมองไม่เห็นไฟเลี้ยวที่ผมเปิด แถมเขายังขับมาด้วยความเร็วพอสมควรจึงได้เสยเข้าที่ท้ายรถผมอย่างจัง แรงกระแทกทำให้เพื่อนของผมกระเด็นตกลงไป ส่วนผมก็ถลายไปกับรถไกลพอสมควร แต่ก็ยังโชคดีที่คนขับคู่กรณีเขายินดีรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดให้ พวกเราก็เลยได้แอดมิดเพื่อรักษาอาการที่โรงพยาบาลในย่านนั้น จริงๆถ้าใช้สิทธิประกันสังคมเนี่ย ผมกับเพื่อนจะต้องย้ายไปอยู่อีกโรงพยาบาลครับแต่เราก็ตัดสินใจโกหกว่าพวกเราไม่มีประกันสังคม เพราะอยากนอนโรงพยาบาลแห่งนี้มากกว่า และที่สำคัญเลยก็คือคู่กรณีเขามีสินน้ำใจเป็นเบี้ยชดเชยให้ผมทั้งคู่ด้วย และด้วยความโลภนี่แหละครับ ที่ทำให้พวกผมต้องเจอกับเรื่องแปลกๆที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ตอนนั้นพวกเราได้พักในห้องพิเศษครับ และก็ได้พักห้องเดียวกันด้วย มีอยู่คืนหนึ่งที่เพื่อนผมมันรู้สึกหิวขึ้นมา ก็เลยชวนผมไปหาอะไรกินที่ชั้นล่าง ว่าแล้วมันก็พยุงผมขึ้นนั่งบนรถเข็น จากนั้นเราทั้งคู่ก็พากันลงไปข้างล่างครับ ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณตีสองกว่าๆเกือบๆจะตีสามแล้ว หลังจากที่มาถึงหน้าลิฟต์ผมกับเพื่อนก็เห็นว่าลิฟต์สองตัวที่เคยใช้งานปกติมันล็อกครับ ตอนนั้นก็ไม่กล้าจะถามพยาบาลเพราะกลัวว่าจะโดนพยาบาลดุก็เลยคิดว่าไม่ไปแล้วดีกว่า แต่ในจังหวะที่เพื่อนผม มันเข็นผมกลับตรงทางเดินก่อนจะถึงห้องเราทั้งคู่ เราก็ได้ยินเสียงลิฟต์เปิดดังติ้งขึ้นมา แล้วก็เห็นว่ามีพยาบาลคนหนึ่งเดินสวนพวกเราไป ผมกับเพื่อนก็หันกลับไปมอง แล้วก็เห็นว่าคุณพยาบาลคนนั้นเดินเข้าไปทางลิฟต์สำรอง ผมกับเพื่อนก็เลยมองตามไป เฮ้ยมีลิฟต์อีกตัวอยู่ด้านหลังว่ะสนใจไหม ไปสิครับรออะไร จากนั้นเพื่อนผมมันก็เข็นผมไปทางลิฟต์ตัวที่อยู่ด้านหลัง ซึ่งดูเหมือนจะเป็นลิฟต์ที่เขาใช้กันเฉพาะเจ้าหน้าที่ครับ พวกเรายืนรอลิฟต์อยู่พักหนึ่งลิฟต์ก็ขึ้นมาถึง เราทั้งคู่ก็เข้าลิฟต์ไป แต่พอเห็นปุ่มกดชั้นก็รู้สึกสงสัยขึ้นมา เพราะลิฟต์ตัวนี้ตรงที่ให้กดเลือกชั้น ไม่ได้เป็นตัวเลขแต่เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ A B C D E F ซึ่งตอนนั้นผมจะไปชั้น บี หนึ่ง ผมก็เลยกดไปที่ชั้น B แทนเพราะจะได้เดินลงง่ายๆแต่แทนที่ลิฟต์มันจะลงมันกลับขึ้นไปด้านบนแทน ผมกับเพื่อนก็เลยหันมามองหน้ากันแบบงงๆครับ แต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากกะว่าเดี๋ยวถ้าลิฟต์มันหยุดเราค่อยกดลงมาใหม่ก็ได้ แล้วลิฟต์มันก็ขึ้นมาเปิดที่ชั้น F พอลิฟต์หยุดประตูก็เปิดออก ซึ่งบรรยากาศภายนอกนั้นก็ต้องบอกเลยครับว่าหลอนมากๆบรรยากาศมันมืดสนิททั้งชั้นคล้ายกับว่าชั้นนี้ ไม่ได้เปิดใช้งานเป็นเวลานานมากแล้ว พอเห็นแบบนั้นเพื่อนผมมันก็รีบกดปิดทันที ซึ่งในตอนนั้นลิฟต์มันก็ค่อยๆปิดช้าๆเพื่อนผมมันก็กดปิดแบบรัวๆจนกระทั่งประตูปิดสนิทเราก็หันมามองหน้ากันแบบโล่งใจ ทีนี้ก็เลยคิดว่าจะกดลิฟต์ไปที่ชั้นเดิมที่ผมขึ้นมาดีกว่า ซึ่งมันอยู่ชั้นสิบเอ็ดแต่เลขลิฟต์มันไม่มีครับเอาละสิ ในขณะที่กำลังยืนมองหน้ากันด้วยความงงๆมึนๆอยู่นั้น อยู่ๆไฟที่บอกชั้นก็มาติดที่ชั้น B ครับ ตอนนั้นเราก็รู้สึกโล่งใจแล้วเพราะคิดว่าเดี๋ยวออกที่ชั้นนี้แล้วเดินลงไปชั้นล่างแล้วค่อยๆหาลิฟต์ตัวอื่นกลับชั้นก็ยังโอเค พอลิฟต์เลื่อนลงมาถึงชั้น B ประตูลิฟต์ก็เปิดออกช้าๆซึ่งบรรยากาศข้างนอกลิฟต์ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับชั้นที่เปิดมาก่อนหน้านี้เลยครับ ที่ชั้น B ปิดไฟมืดสนิทอีกเหมือนกัน จะต่างกันก็ตรงที่ชั้นนี้จะมีเตียงล้อเลื่อนและรถเข็นวางเกะกะอยู่ พอเห็นแบบนั้นพวกเราก็ตกใจ ผมก็เลยเอื้อมมือไปกดปิดประตู แต่คราวนี้ประตูมันไม่ยอมปิดครับมันเหมือนจะปิดแต่เหมือนมีอะไรบางอย่างมาขวางไว้ แล้วในนาทีนั้นเองเพื่อนผมมันก็เห็นว่ามีเตียงเลื่อนเตียงหนึ่งขยับเองได้ มันก็เลยสะกิดผมเฮ้ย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 มึงมึง ผมก็หันไปมองตามที่มันส่งสายตาก็เห็นว่ามีเตียงขยับออกมาจริงๆมันไม่ได้ขยับแบบเลื่อนเพราะว่าลมหรือว่าไหลตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ มันขยับแบบมีคนกำลังดึงมันออกมา ผมก็เลยรัวมือกดปิดทีขึ้น ส่วนเตียงที่ว่านั้นมันก็เริ่มหันหัวมาทางประตูและตั้งท่าพุ่งตรงมาที่ลิฟต์ เพื่อนผมมันก็เลยรีบเอาเท้ามายันเตียงไว้ก่อนจะถีบเตียงนั้นให้ห่างออกไป แล้วประตูลิฟต์ก็ปิดได้ หลังจากที่ประตูลิฟต์ปิด ลิฟต์ก็ขึ้นไปอีกหนึ่งชั้นและเปิดออกอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นชั้นที่มีไฟเปิดสว่างครับเพื่อนผมมันก็เลยชะเง้อหน้าออกไปดู แล้วมันก็เจอป้ายที่ผนังติดไว้ว่าชั้น บี หนึ่ง มันก็เลยจะหันมาบอกผม แต่อยู่ๆก็เหมือนมีอะไรผลักมันออกไปจากลิฟต์ ซึ่งตอนนั้นผมเองก็ยังไม่ทันจะได้ตั้งตัวเหมือนกันครับ พอผมเงยหน้าขึ้นมาลิฟต์ก็ปิดสนิทแล้ว และขึ้นมาอีกชั้นแล้วก็เปิดออกและที่ชั้นนี้ก็เป็นชั้นที่ผมได้เจอกับคุณพยาบาลคนหนึ่ง เธอเข็นรถเข็นที่มีคนไข้เป็นผู้ชายสูงอายุเข้ามา ผมก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาหน่อยครับที่อย่างน้อยก็ยังมีคนขึ้นลิฟต์ไปกับผม แต่หลังจากที่สองคนนั้นเข้ามาในลิฟต์ผมก็รู้สึกแปลกๆขึ้นมาครับ บรรยากาศมันวังเวงแบบบอกไม่ถูกแถมคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่มีใครกดลิฟต์ด้วย ผมก็เลยหันกลับไปมองกะว่าจะถามเขาว่าจะไปชั้นไหนกัน แต่ภาพที่เห็นก็ทำเอาผมช็อกจนทำอะไรไม่ถูก เพราะสภาพของทั้งคู่สยองมาก คุณพยาบาลมีเลือดเลอะเต็มตัว ซ้ำที่หน้ายังมีบาดแผลเวอะหวะ ส่วนคุณลุงคนที่เธอเข็นเข้ามาก็นั่งคอหักพับชนิดที่ว่าห้อยลงมาเลย พอเห็นแบบนั้นผมก็เลยจะเอื้อมมือไปกดเปิดลิฟต์ แต่คุณพยาบาลเธอกลับกดลิฟต์ปิดและหันมาแสยะยิ้มให้ ก่อนจะถามผมว่า จะไป ชั้น ไหนคะ ตอนนั้นผมช็อกจนพูดอะไรไม่ออกเลยแล้วเธอก็พูดต่อว่า อุ๊ยเจ็บขาใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวฉันไปส่ง คุณพยาบาลเธอเอื้อมมือกดลิฟต์ไปที่ชั้น F แล้วอยู่ๆลิฟต์ก็ขึ้นไปที่ชั้น F อย่างรวดเร็ว ส่วนคุณลุงที่ผมเห็นว่านั่งคอหักพับห้อยตรงเตงอยู่ก็หัวเราะ <laughs> ออกมา ก่อนจะใช้มืออีกข้างพยุงหัวให้ตั้งขึ้น กรอกตาไปมาใส่ผม เอ้ยช่วยด้วยช่วยผมด้วยผมแหกปากร้องลั่นลิฟต์ทั้งๆที่รู้ว่าไม่มีใครได้ยิน จนกระทั่งลิฟต์มาหยุดอยู่ที่ชั้น F และเปิดออกพยาบาลคนนั้นก็เข็นรถเข็นผมออกมาจากลิฟต์ แล้วเธอก็กดปิดลิฟต์ก่อนจะจากไปทิ้งให้ผมอยู่คนเดียวในชั้นที่ทั้งมืดและวังเวง ตอนนั้นบอกเลยว่า ผมกลัวจนฉี่ราดไปแล้ว แต่ก็ยังพยายามจะไถรถเข็นไปตามทางเดิน เผื่อว่าจะมีใครผ่านมาเจอ จนกระทั่งผมมาจนถึงบริเวณที่คาดว่าน่าจะเป็นที่นั่งรอพบแพทย์ ผมเห็นว่ามีใครบางคนอยู่ที่หลังเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ผมก็เลยตะโกนไปขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วยครับช่วยผมด้วย ผมพูดพลางไถรถเข็นเข้าไปหา แต่พอไปถึงผมกลับช็อกหนักกว่าเดิมเมื่อเห็นว่าคนที่อยู่หลังเคาน์เตอร์ก็คือคุณพยาบาลเลือดท่วมคนนั้นนั่นเอง เธอลุกขึ้นยืนมองมาทางผมก่อนจะเดินเข้ามาหา ส่วนผมเองก็พยายามใส่เกียร์ถอยหลังจนกระทั่งไปชนเข้ากับรถเข็นอีกคัน พอหันกลับไปดูก็พบว่าเป็นลุงคอหักพับที่ผมเจอในลิฟต์เมื่อสักครู่นี้เอง โอ๊ยตายตายแล้วโอ๊ยนี่มันบ้าอะไรกันวะเนี่ย ตอนนั้นผมกลัวมากผมก็เลยยกมือไหว้แล้วก็บอกกับทั้งคู่ว่าเดี๋ยวผมจะทำบุญไปให้ อย่ามาหลอกผมเลยผมไม่ได้ทำอะไรให้สักหน่อย คุณพยาบาลยังเดินตรงมาที่ผมและเดินมาเข็นรถของผม จากนั้นเธอก็ก้มลงมากระซิบที่ข้างหูผมว่า คนไข้ทำตัวไม่น่ารักเลยนะคะ แอบหนีออกมาจากห้องแบบนี้ รู้ไหมคะว่าเจ้าหน้าที่ต้องลำบากแค่ไหน ผมผมขอโทษครับผมผิดไปแล้วต่อไปนี้ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับ <laughs> มาค่ะ เดี๋ยวดิฉันพาไปส่งนะคะ พอพูดจบเธอก็หันไปบอกกับคุณลุงที่นั่งคอหักพับว่า เดี๋ยวหนูมานะคะลุง คุณลุงคอหักก็พยักหน้าหงึกๆก่อนจะใช้มือของตัวเองประคองหัวของเขา ให้เงยหน้ามากรอกตามองผมอีกครั้ง แล้วพยาบาลก็เข็นรถผมด้วยความเร็ว จนกระทั่งมาถึงบันได เธอหยุดรถแล้วก็พูดกับผมอีกครั้งว่า เจ็บหน่อยนะคะเพราะตรงนี้เป็นทางลง จากนั้นเธอก็ผลักรถเข็นผมลงมาจากบันไดผมได้แต่ร้องลั่นด้วยความกลัวและเกาะรถเข็นไว้แน่นผมเชื่อว่าถ้าผมตกจากรถมีหวังเละอย่างแน่นอน รถเข็นพุ่งตรงลงมาจากบันไดและชนเข้าที่ประตูอย่างจังแล้วผมก็รู้สึกวูบไป ผมมารู้สึกตัวอีกทีก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ที่เตียงในห้องครับตอนนั้นมันเจ็บระบมไปทั้งตัว พอหันมาที่เตียงข้างๆก็เห็นว่าเพื่อนของผมนอนอยู่ในสภาพไม่ต่างกัน พอมันหันมาเจอผมมันก็ร้องลั่นด้วยความตกใจ เฮ้ยนี่มึงยังไม่ตายเหรอโอ้ไอ้นี่พูดบ้าๆก็ก็เมื่อคืนนี้กูเห็นว่าพยาบาลผีนั่นน่ะมันเข็นรถมึงตกตึกไปแล้วอ่ะอย่าบอกนะว่ามึงเป็นผีอ่ะ ผีเผลอบ้าเลยโลกมึงนั่นแหละทิ้งกูทิ้งบ้าเลยโลกกูไม่ได้ทิ้ง และเพื่อนผมก็เล่าว่า หลังจากที่เมื่อคืนที่ลิฟต์เปิดค้างไว้มันก็เหมือนกับถูกผลักออกมาจากในลิฟต์ แล้วก็เห็นว่าลิฟต์กำลังขึ้นไปที่ชั้นสี่มันก็เลยรีบวิ่งตามขึ้นไป พอมาถึงที่ชั้นสี่มันก็เห็นว่ามีพยาบาลคนหนึ่งเข็นรถของผมออกจากลิฟต์ไป มันก็เลยวิ่งตาม แต่อยู่ๆก็มีบุรุษพยาบาลเข็นเตียงพยาบาลมาขวางมันไว้ แถมยังล็อกมันขึ้นไปนอนบนเตียง ตอนนั้นมันเห็นว่าพยาบาลคนนั้นเข็นผมไปที่หน้าต่างซึ่งเป็นกระจกใสบานใหญ่ จากนั้นเธอก็เปิดหน้าต่างกระจกออกและผลักผมตกลงไป พอมันเห็นแบบนั้นมันก็ตกใจ พยายามจะดิ้นให้หลุดจากเตียง จนมันเงยหน้าไปมองบุรุษพยาบาลที่ล็อกตัวมันไว้ก็เห็นว่ามีสองคน และสองคนนั้นก็มีสภาพที่น่ากลัวมาก คนหนึ่งคอหักพับอีกคนหนึ่งกระโหลกยุบเข้าไปครึ่งหัวเลยพอเห็นแบบนั้นมันก็ช็อกสิครับ ตอนแรกกะว่าจะวิ่งไปช่วยผมแต่พอหันมาเจอสภาพของบุรุษพยาบาลทั้งสองคนแบบนั้น มันก็เลยตัดสินใจวิ่งหนีแทน ในขณะที่มันวิ่ง มันก็ได้ยินเสียงเข็นเตียงไล่ตามหลังมาติดๆจนกระทั่งมันสะดุดล้มหน้าคว่ำไป บุรุษพยาบาลอีกคนก็โผล่มายืนจังก้าอยู่ตรงหน้า พร้อมกับหิ้วมันขึ้นมานอนบนเตียงพยาบาล จากนั้นทั้งคู่ก็เอาสายรัดรัดตัวมันไว้ก่อนจะเข็นมันไปตรงบันไดแล้วผลักมันตกลงมา ซึ่งมันก็วูบไปตอนที่เตียงลงมาชนกับประตูนั่นพอดี เรื่องราวที่มันเล่าผมเชื่อว่ามันไม่ได้โกหกแน่ๆเพราะท่าทางของมันดูกลัวมากไม่ต่างอะไรกับผมเลย ในขณะที่เราทั้งสองคนกำลังคุยกันถึงเรื่องนี้ อยู่ๆก็มีเสียงคุณหมอเปิดประตูเข้ามา ตอนแรกที่คุณหมอเข้ามาก็ไม่มีอะไร แต่สักพักก็มีคนเดินตามเข้ามาอีกสองคน ซึ่งก็เป็นคุณพยาบาลเลือดชุ่มตัว กับบุรุษพยาบาลสภาพตามที่เพื่อนผมบอก ผมกับเพื่อนแหกปากร้องลั่นจนคุณหมอตกใจเกิดอะไรขึ้นครับคนไข้ คุณหมอครับมากับใครอะครับ ก็มาคนเดียวนะสิครับ ในขณะที่หมอกำลังอ่านรายละเอียดอาการอยู่ที่ปลายเตียง พยาบาลคนนั้นก็เดินมาข้างๆเตียงผม จากนั้นเธอก็หยิบเข็มฉีดยาขึ้นมา แล้วแทงลงมาที่ขาของผม ผมรู้สึกเจ็บจี๊ดขึ้นมาแต่ก็ร้องไม่ออกครับคล้ายกับว่าเสียงผมมันโดนดูดหายไปซะดื้อๆส่วนบุรุษพยาบาลทั้งสองคน ก็เดินไปที่เตียงเพื่อนผมเขาทั้งคู่ใช้สายรัดช่วยกันรัดตัวเพื่อนผมไว้ เมื่อคืนนี้คุณพยาบาลเวรที่เฝ้าวอร์ดบอกว่าคุณสองคนแอบลงไปข้างล่าง ทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะครับ ผมกับเพื่อนได้แต่พยักหน้างึกๆอยากจะพูดขอความช่วยเหลือแต่ก็พูดไม่ได้ คุณรู้ไหมครับว่าลิฟต์ที่คุณแอบไปใช้น่ะ มันอันตรายมากเพิ่งมีเหตุการณ์ลิฟต์ตกเกิดขึ้น แล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วย หมอพูดด้วยน้ำเสียงเนิบๆช้าๆจากนั้นก็หันมามองหน้าผม ใบหน้าที่เรียบเนียนของคุณหมอเปลี่ยนไป กลายเป็นใบหน้าที่มีบาดแผลถลอกเป็นรอยครูดยาวๆ และมีเลือดไหลออกมาตามตัว ใช่ครับอย่างที่ทุกคนคิดไว้เลย หมอบอกว่านอกจากพยาบาลบุรุษพยาบาลและคนไข้หนึ่งคนที่คุณเห็น ยังมีหมออีกคนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ เราสองคนกรี๊ดแตกลั่นห้อง พยายามจะลุกขึ้นวิ่งแต่ก็ลุกไม่ขึ้นคล้ายกับมีใครมากดไว้ เสียงร้องโวยวายของพวกผมทำให้พยาบาลที่อยู่ข้างหน้าห้องได้ยินและรีบวิ่งเข้ามาใจเย็นๆนะครับคนไข้เป็นอะไรไปคะ และนั่นก็เป็นวันสุดท้ายที่เราอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ครับ เย็นวันนั้นผมรีบติดต่อให้คนที่บ้านมารับตัวกลับไปอยู่บ้านเพราะอยู่ไม่ไหวแล้วจริงๆหลังจากที่เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเราก็พากันเดินมารอลิฟต์เพื่อที่จะลงไปข้างล่าง ซึ่งก็ผ่านจุดเกิดเหตุที่ว่านั่นด้วย แต่บริเวณทางเดินเข้าไปมันมีป้ายกั้นห้ามเข้าซึ่งเป็นการกั้นพื้นที่ที่แน่นหนามากครับ ไม่มีทางที่ผมและเพื่อนจะเดินเข้าไปได้เลยด้วยซ้ำ ผมก็เลยให้แฟนลองเลียบๆเคียงๆถามบุรุษพยาบาลที่ถือของเดินมาส่งพวกเราว่าตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นก็ได้รับคำตอบมาว่า พื้นที่ตรงนั้นปิดใช้งานได้ระยะหนึ่งแล้ว พอดีว่าเกิดอุบัติเหตุลิฟต์ขาด พอได้ฟังแบบนั้นผมกับเพื่อนก็ถึงกับกลืนน้ำลายลงคอเลยครับ แต่ผมไม่ได้เล่าอะไรให้ใครฟังนะครับ และที่แปลกก็คือ เหมือนกับไม่มีใครรู้เลยว่าผมสองคนแอบออกไปจากห้อง ทุกอย่างมาดูปกติมาก จนผมเองก็ไม่กล้าถามครับว่าสรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ที่เรามั่นใจก็คือ เรื่องที่เจอคืนนั้นเป็นเรื่องจริงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้หลอนไปเองอย่างแน่นอนครับ